วัดสุราษฎร์รังสรรค์ครับสามโคก โอ้น้ำมาจ่อๆแล้วครับท่านผู้ชม น้ำมาจ่อแล้วนะเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ประมาณ2 ฟุตครึ่ง จากพื้นตรงนี้พื้นวัด ระดับน้ำนะครับ ตรงข้ามเป็นวัดไผ่ล้อมครับ มาที่ทำการอำเภอสามโคกเดิมครับ อันนี้ก็เป็นตรวจคนเข้าเมืองเดิม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันครับ น้ำมา จะแจะแล้วครับ อีกคืบท่วมแน่ ปกติตรงนี้ไม่เหลือนะถ้าท่วมเนี่ยท่วมไปนู่นแหละ โอ้ย ดูนกดิ นู่นนะ ยอดไม้ฮะ
อืม ทีแรกไม่บอกไม่เป็นไม่รู้เป็นนกนะสวยนะ
นกปากห่าง เต็มเลยเต็มยอดไม้เลยเนี่ย วัดอะไรนะเมื่อกี้ที่บอก เป็นวัดไผ่ล้อมครับนึกชื่อไม่ออกสักที วัดไผ่ล้อมนี่ได้ชื่อว่าเป็นนกเป็นวัดที่มีนกปากห่างมาอาศัย ตอนแรกนึกว่าไม่มีแล้วนะเนี่ย แต่ถ้าดูไกลๆตรงนี้นะพอดีโกโปรเราซูมไม่ได้ซูมไม่ถึง เนี่ยเต็มเลยมองไกลๆเดี๋ยวต้องใช้อีกกล้องส่องครับ ขอแวะตลาดนัดสามโคกก่อนครับ หากับข้าวตุนไว้ก่อนครับท่านผู้ชม นี่ตลาดนี้เขาใหญ่ ที่สุดในอำเภอสามโคกแล้ว อาหารการกินเพียบ ซื้ออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ผักต้นเบลเลอร์เลยคะน้า
ผักที่ต้นหอมพวกนี้
ดอกแครน่ากิน10 บาท
ตูมเนาะ
นี่ไงตรงใกล้ตัวเนี่ย
เนี่ยจ้ะ
ชะอม
โหระพา
มะละกอ40 พันอะไรอ่ะ
อะไร ไอ้อย่างนี้มันสุกไหมอ่ะ
กุ้ยช่าย
ผัก500นี่เผือกนี่หนึ่ง
ได้ครับได้ครับ ปลาหมึกตัวเบลเลอร์เลย
หอยสามตัว โอ้ยังไม่ได้หรอก
สดสดครับปลา ไอ
อ๋อฟักทอง
ตัวเนี้ยหอมอร่อยกว่า
ฟักทองเลยนะ
พัตเตอร์
พัตเตอร์ของญี่ปุ่น
ตัวเนี้ยชื่อของเขาอะ
ถึงจะฟักเมื่อกี้ไม่เหมือนร้านนี้ใหญ่
ถ้าอย่างนี้อันนี้มันจะแพงขึ้นหน่อย
อย่างกับน้ำเต้าเลย
45 บาท เหมือนน้ำเต้าครับ
เราไปหั่นไปนึ่ง
ถ้าคนไหว้เจ้าเขาจะเอาแบบนี้ไป
นี่มะกรูด
เนี่ยตอนเวลาไหว้ทีเนี่ยเขาจะสั่งผมไว้
ปลาทูเมี้ยวเมี้ยว <laughs> แววกินของดี
คนแย่ง นึกว่ามีแพ็คใหญ่
เดี๋ยวแย่งแมวกินได้
<laughs> แย่งแมวได้
ไก่ครับไก่ กระดูกหมู โอ้หิ้วกันไม่ไหวแล้วครับ
พอแล้วไปแล้วเลย
หิ้วไม่ไหวแล้ว
เอากระดูกอ่อนอ่ะ
สะพานปทุมธานีครับ เรามาใต้สะพาน อ้าวร้านลับเปิดด้วย จุ๋มร้านลับเปิดด้วยเอาไหม
คนนั่งกิน ก็จะไปดูนะ
ร้านลับ จะท่วมแล้ว น่ากินเหมือนกันนะ ลาบริเวอร์อุ้ยอิจฉาเลยนะ นั่งโต๊ะเดียว นี่ครับ เบ็ดเต็มเลยครับเบ็ด ยังไม่ท่วมฐานตอหม้อเลยครับ เบ็ดเป็น10เลย มืออาชีพจริง สวนเทพปทุมครับ โอ้ระดับน้ำปริ่มแล้วครับ เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ ชานชลาแล้ว แจะชานครับ เรามาดูระดับน้ำกันครับ โอ้อยู่ที่ประมาณ2 เมตรพอดีเลย ตามออนไลน์ครับที่ดูมาเมื่อกี้2 เมตรนี่รู้สึกระดับนี้มันหลายวันมาแล้วนะ มีมาตรวัดอยู่อันนู้นอันหนึ่ง แต่อันนี้จะเป็นทางการกว่ามีออนไลน์ด้วยอ่านออนไลน์ได้ครับ ยังเกือบจะถึงลูกศรเหลืองแล้วครับลูกศรเหลืองอยู่ที่2 เมตร 20ลูกศรแดงอยู่ที่2 เมตรครึ่ง ก็จะมี ประวัติ ระดับน้ำ ปี64ปี53ปี56ปี65ครับ ซึ่งสูงสุดก็คือ2554ครับอยู่ที่4 เมตร เอาเรื่องถ้า4 เมตรนี่โอ้โหระดับอก ที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้ครับ4 เมตรก็นี่ระดับ โคนต้นเฟื่องฟ้าครับ ดูแล้วนะเทียบเอาครับ ถ้าปี 64 65ก็ อยู่ท่วมราวนี้ ก็จะท่วมชั้นบนพอดีแจ๊ะแจ๊ะ ตรงนี้ไม่มีปลาเนาะ ก็จะมี ปีที่แล้วเขาแข่งเรือกัน จำเวลาจำวันไม่ได้แล้วครับ บ้านเรือน แจะน้ำแล้ว โรงเรียนคณะราษฎรปทุม หลังคาแดงๆครับ นี่ก็คือตัวเมืองปทุมนะครับท่านผู้ชม สะพานข้างหลังนี่สะพานปทุมนะครับ นี่ ร้านผัดไทยนี่ก็ดัง อันนี้เราเข้าไปร้านลับๆนี่ เข้าไปทางนี้ มั้ง ร้านลาบริมน้ำ ใช่ไหม
เออริเวอร์
ลาบริเวอร์ นี่รถเราจอดตรงนั้น เข้ามาแล้ว เป็นครั้งแรกที่มาเยือนครับหลังจากที่ เล็งมาหลายรอบ ลาบริเวอร์ สมาชิก ตกเบ็ดเต็มเลย จะรอดฝนไหมครับ อ้าว แม่ครัวไปไหน โอ้ยเขาทำอะไรกันนะ นู่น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 
ต้มยำนี่ปลาอะไรอร่อยโหน
โอ้ย
เทโพ ของปลาเทโพอ่ะ
รอสวายซะแล้ว ยกเครื่องอยู่2 โล หัวโตเนี่ย โอ้เป็นภาพที่สวยงามมาก โอ้ย ลอดสะพานไปแล้วครับว้าเสียงกระหึ่มเลย โอ้หนักเอาการครับโดดทวนน้ำก็ด้วย โอ้มีเรือคัดท้ายด้วยเห็นไหม ใช้เรือทั้งหมด6 ลำ เรือลาก5เรือประคองหลังอีกลำหนึ่ง นู่นฝั่งนู้นก็มี โอ้เพลิดเพลินแล้วเกินครับ
ริเวอร์ไซด์ที่แบบ
วันนี้ท่าทางจะเช่าเรือ มาตกปลาหรือว่ามาตกซะเองนะไม่รู้นะ โอ้ มืออาชีพเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นอยู่ลำหนึ่งก็เป็น
ตอนนี้น้ำก็เยอะอยู่
สิบกว่าคันนะเบ็ดอะ แสดงว่าอาชีพนี้สร้างรายได้งาม น่าจะเลี้ยงตัวได้นะ
เนี่ยปลา
นี่ ปลาสายยูต้มยำ นี่โพสเลยเนี่ย ดูจากโพสต์ของอร่อยเมืองปทุม นี่ตัวเป็นอย่างนี้ครับ
แต่เนี้ยเหมือนปลาคัง
เมนูแรกครับ
แต่หนังมันไม่หนานะ หนัง ดูเนื้อปลาสายยู
โอ้ ว้าว
นะ โอ้เนื้อขาวมากเลยรสชาติก่อน
โอ้ย
สะใจ
แซ่บแซ่บแซ่บท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยแดดออกมาเนี่ยช้ำเลยสีทองเลย อุ้ยเรือมาอีกแล้วครับ โอ้ยเสียดายแดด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  จะอ่านประวัติปลาสายยูให้ฟัง เป็นชื่อสกุลของปลาหนังสองชนิดในวงปลาเนื้ออ่อน ใช้ชื่อสกุลว่า อย่าเพิ่งกิน เซเลโตกรานิสมีรูปร่างโดยรวมคือมีหัวขนาดเล็กตาเล็ก ปากเล็กอยู่ด้านล่างมีลักษณะสำคัญคือมีหนวด สั้นเป็นติ่งขอใกล้จมูกลำตัวแบน ข้างมีสีชมพูหรือสีนวลครีบมี ขอบสีคล้ำครีบก้นยาวมาก มีลำตัวประมาณ25เซนพบใหญ่ที่สุด40เซน
เขาเรียกอะไม่มีเรือลากได้หรอพ่อ
ครั้งแรกในชีวิตหรือจำไม่ได้ก็ไม่รู้แต่เคยได้ยินนานแล้วแหละ
ไม่รู้ไม่ให้กินแล้วฉันกินไปแล้ว
มาแล้วลาบปลาคัง เป็นไงมั่ง
ว่าคางหนังมันหนา
หนังหนานะ
มันหนังทั้งนั้นเลย
ทุกอย่างเป็นปลาแม่น้ำที่นี่ครับ บรรยากาศท่านผู้ชม
ให้ขายให้
มันสุดยอด อันนี้เป็นปลาซิวแก้วครับ เป็นปลาซิวชนิดหนึ่งมั้ง แต่ตัวมันเป็นแก้ว
จริงป่ะ
ตัวเป็นแก้วก็คือตัวมันใสไง
มันจะใส
ตัวใสเห็นกระดูก เบียร์ขวดหนึ่งนะ
เอาไหม
สุดยอดเลย
กินหมดมาขวดคนเดียวอ่ะ อืมไม่กรอบเพราะก็ต้องเอาไปใส่จานตรงนี้
แดดสีทองครับช่วงใกล้6 โมง เหลืออีก16 นาที6 โมง สวยเชียว ทางนี้ก็เย่อเบ็ดกันน่าสนุกเนาะ เราไม่กล้าทำบาป พูดไปอย่างนั้น ไม่ชอบตกมากกว่า น่าสนุก พูดอย่างกับรถไฟแล้วครับเรือน้ำมัน โอ้ เยอะจริงๆหลายเที่ยวแล้ว เรือโยงครับ ฝนตกแล้วทางโน้น อะไร โอ้เรือห้าลำรอดได้ไงล่ะ รอดใต้สะพานได้ไงเรือห้าลำ ไม่ดีอะดูห่างเป็น10 เมตรเลย